ไปเลิกกับแม่นั่นซะ แล้วก็ไปแต่งงานกับหนูก้อยลูกสาวคุณจิตรา ถ้าแกทำตามที่ฉันต้องการไม่ได้ แกออกจากบ้านนี้ไปได้เลย
ครับป้าเกียว
คุณทรงอยู่ไหนคะ
มีอะไรหรือเปล่าครับ มาเป็นอะไรหรือเปล่า
ซ้อหลับไปแล้วค่ะ บ่นแต่ว่าปวดหัว แล้วก็ปวดใจ
ผมไม่เคยคิดเลยครับป้าเกียว ว่าเรื่องของผมมันจะกลายเป็นอะไรแบบนี้ไปได้
คุณทรงจะทำอะไร ก็ตัดสินใจให้ดีๆนะคะ คุณก็รู้นิสัยซ้อดี
ครับป้าเกียว ป้าเกียวมีอะไรอีกไหมครับ
ที่ป้าโทรมาหาคุณเนี่ย ก็เพราะว่าซอสั่งให้โทรมาบอกว่า ถ้าคุณไม่ทำตามที่ซอสั่ง คุณก็ไม่ต้องกลับมา
รักใครอาจจะต้องเจ็บ รักใครสุดท้ายแม้ต้องจาก อาจจะเคยเจอความผิดหวังมาตั้งมากมายเคยร้องไห้ให้กับรักที่เคยเชื่อใจ ตั้งกี่ครั้ง แต่ก็ยืนยันจะเชื่อต่อไป ทั้งหัวใจ เชื่อมั่นในรักอยู่เสมอทั้งหัวใจ แม้ไม่มีแรงก้าวเดินยังเดินก้าวไปแม้ต้องปวดร้าวสักแค่ไหน แต่ก็ยืนยันจะเชื่อต่อไป เชื่อทั้งหัวใจ เชื่อมั่นและรั กที่จะรักทั้งหัวใจ หากแม้หัวใจต้องพัง
ยศเมามาเหรอเนี่ย
ความรักไม่มีวันพัง
พิมพ์
ตามไป
ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ
เชื่อเพราะยังมีหวังอยู่
ยศรักพิมพ์นะ
รักเพราะเป็นสิ่งที่ใจอยาก และยังรอสักคนหนึ่งที่เขาคิดเหมือนกันเชื่อเหมือนกันต่อให้ไม่รู้เลยว่าเขา อยู่ที่ไหน แต่ก็ยืนยันจะเชื่อต่อไป ทั้งหัวใจ เชื่อมันในรักอยู่เสมอทั้งหัวใจ แม้ไม่มีแรงก้าวเดินยังเดินก้าวไปแม้ต้องปวดร้าวสักแค่ไหน แต่ก็ยืนยันจะเชื่อต่อไป เชื่อทั้งหัวใจ เชื่อมันและรักที่จะรักทั้งหัวใจ หากแม้หัวใจต้องพัง ความรักไม่มีวันพัง ต่อให้ชีวิตต้องแลกลงไป
แต่ใครจะรู้ว่าต้องทำอย่างไร เพื่อนำทางรักให้ได้อย่างหวังเชื่อในเวทมนต์หรือเชื่อเหตุผลก็เจ็บได้เหมือนกัน ต่อให้ปาฏิหาริย์มีจริงแค่ไหนถ้าฉากสุดท้ายเราต้องเลิกรา ก็คงเหลือเพียงวันเวลากับใจที่สลาย